โทนี่โครสบอกลามาดริดและจะแขวนสตั๊ดหลังจบยูโร 2024 ชายที่เป็นมิดฟิลด์อัจฉริยะแห่งยุค นี่คือที่สุดของลูกจ่ายโคตรเวิลด์คลาสที่แสนจะเรียบง่าย แทงทีเป็นหลุด ยิ่งแทงเอา ยิ่งหลุดเอา ก็จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามบอลกระฉอกด้วยนะครับ การออกบอลของโทนี่โครสมันช่างแม่นยำและเข้าเป้า บอลพุ่งเข้าหาเพื่อนร่วมทีมราวกับจับวาง เป็นที่น่าจับตามองอีกครั้ง ที่มิดฟิลด์คุณชายสุดเนียบ ตั้งแต่กลับมีชื่อในทีมชาติเยอรมันอีกครั้ง ในเกมอุ่นเครื่องทีมชาติ ก็จัดโชว์แอสซิสต์ไป 2 แอสซิสต์สุดเพอร์เฟกต์ เรียกได้ว่าบอกรักที่โบสถ์นอนสดที่กุฏิโทนี่โครสเกิดเมื่อวันที่ 4 มกราคม ปี 2533 ตอนนี้อายุ 34 ปี ด้วยส่วนสูง 182 เซนติเมตร เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวเยอรมันครับ ปัจจุบันใส่เสื้อเบอร์ 8 เล่นในตำแหน่งกองกลางให้กับสโมสรเรอัลมาดริดในลาลิกาสเปน ในอดีตโครสเคยเซ็นสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี 2550 แต่ถูกส่งตัวไปเล่นกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนในฤดูกาลต่อมา ก่อนกลับมาที่บาเยิร์นในฤดูกาลถัดไป และกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีม เขาช่วยให้บาเยิร์นคว้าแชมป์บุนเดสลีกา 3 สมัย DFB โพคาล 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีก 1 สมัย ก่อนจะย้ายมาเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดเมื่อปี 2557 ซุปตาชาวเยอรมันผู้นี้กลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีม และช่วยให้เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้า 3 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 4 สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอีก 4 สมัย โดยทักษะการจ่ายบอลที่แม่นยำ ควบคุมจังหวะของเกมได้ดี เคลื่อนที่ด้วยมันสมองที่ฉลาด และการอ่านเกมเป็นเลิศ แถมประสบการณ์ในการเล่นระดับสูงสูงลิบลิ่วครับ โทนี่โครสจึงเป็นแบบอย่างของนักฟุตบอลสมัยใหม่ ที่อยากเล่นกองกลางแบบเพลย์เมเกอร์ และสำคัญสุดของเอกลักษณ์ของโทนี่โครสครับ ชายที่ทำให้ช่วงพีคของเขาหายไป เปลี่ยนเป็นความคงเส้นคงวา มาตรฐานการจ่ายบอลตลอดการค้าแข้ง ไม่เคยน้อยกว่า 92% ต่อซีซั่น อีกทั้งยังเป็นคนที่ผ่านบอลมากที่สุดครับ ถึง 2,000 กว่าครั้งต่อซีซั่น ภาพจำของโทนี่โครสคือชายคนหนึ่งครับ เวลาซ้อมเสร็จก็จะทำความสะอาดรองเท้าที่เขารัก รุ่นเดียวที่ใส่กว่าหลายซีซั่น และพาเขาคว้าความสำเร็จได้มากมาย ไม่ว่าจะถูกเสนอให้ใส่คู่ไหน แต่สุดท้ายก็เป็นคู่นี้อยู่ดีครับ เวลานั้นก็มาถึงแล้วครับ ชายผู้ที่อยากเลิกเล่นฟุตบอลในจุดพีค นี่คือความฝันของเขาอีกอย่างหนึ่ง และวันนี้มันก็มาถึงแล้วครับ วันที่ราชันชุดขาวอำลาชายที่ชื่อว่าโทนี่โครสอย่างเป็นทางการ หวังว่านายจะมีอนาคตอีกแบบที่ต้องการหลังแขวนสตั๊ดนะ โชคดีนะ โทนี่โครส